ใจรปภ.ใจบุญเก็บบุญไม่ให้ขาด ใจเป็นนามสมมุติของรปภ.ที่คอยดูแลหลวงตา เขาไม่ต้องการเปิดเผยตัว ใจเป็นหนึ่งในจำนวนหลายคนที่คอยดูแลหลวงตานับแต่วินาทีที่ท่านก้าวออกจากกุฏิเดินมาที่ศาลา ตลอดเวลาที่ท่านอยู่ที่ศาลาคนเหล่านี้มีหน้าที่คอยเฝ้าระวังจากทุกจุดรอบองค์ท่าน คอยประคองให้ท่านลุกขึ้นยืนให้มั่นคงก่อนและจึงให้ท่านก้าวเดินด้วยองค์ท่านเอง เพราะการนั่งนานๆทำให้ท่านไม่อาจจะยืนเดินได้อย่างปกติในทันที อันเป็นธรรมดาของผู้สูงอายุที่เลือดลมมักจะเดินไม่สะดวก ใจเป็นผู้หนึ่งที่ผมเฝ้าสังเกตอยู่ทุกวันเพราะดูจากหน้าตาท่าทางของเขาแล้วเป็นคนดุจริงจังพูดน้อยและนั่งอยู่ในจุดที่มองเห็นหลวงตาได้ในทุกอิริยาบถ เวลาใดที่คนถือขันเดินผ่าน ใจต้องควักกระเป๋าสตางค์หยิบเงินออกมาตั้งใจอนุโมทนาหย่อนเงินลงในขันวันแล้ววันเล่า ผมถามอยู่ในใจว่าใจทำบุญทำไมทุกวันวันละ100 บาท และเท่าที่เห็นดูเหมือนเขาเตรียมการไว้พร้อมทุกวัน เมื่อรวมแล้วอย่างน้อยที่สุดก็เดือนละเป็นพัน และอย่างที่รู้ๆกันอยู่ใจไม่ได้ร่ำรวยอะไรเงินเดือนประจำก็มีน้อยเอาเป็นว่าใช้ไม่เคยได้ชนปลายเดือนเลยสักเดือนแต่ทำไมใจจึงมีความตั้งใจทำบุญทุกวัน ผมถามใจในตอนเช้าวันหนึ่งที่วัดป่าบ้านตาดว่า ทำไมจึงทำบุญทุกวัน ใจเผลอยิ้มออกมาทั้งๆที่ไม่เคยเห็นยิ้มมาก่อน บอกว่า ใจมันอยากทำอยากเก็บบุญไว้ ที่ทำทุกวันก็เพื่อไม่ให้บุญขาดอยากได้บุญต่อเนื่องทุกวันอยู่ใกล้หลวงตาทุกวันเนี่ย ผมก็ปลื้มใจหาที่สุดไม่ได้แล้วล่ะครับผมมีความสุขที่ได้มองท่าน ผมไม่ได้มองพระอย่างเดียวผมมองเห็นหลวงตาเป็นพระที่มีความเมตตาหาที่สุดไม่ได้เป็นมหาบุรุษที่แปลว่าผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบัน เป็นพระอรหันต์ที่เห็นอยู่กับตา และจะไม่ให้ผมทำบุญได้อย่างไร ไม่ใช่เฉพาะผมเท่านั้น พวกเราทั้งหมดก็คิดอย่างเดียวกับผมเหมือนกันแต่บังเอิญคุณหลวงไม่เห็นผมพอดี